เพื่อให้แซบเปิดคำใบ้นักร้องและดังมีขอแชทสาวอื่นๆถ้าจริงก็มีช็อกทั้งหมดเลยจ้าถ้าเป็นเรื่องจริงก็ช็อกทั้งประเทศเลยล่ะค่ะโลกออนไลน์ก็ฮือฮาอีกครั้งสำหรับประเด็นข่าวชาวเน็ตรายหนึ่งแต่ทวิตเตอร์คุยข้อความผ่านทางบอกว่าที่นกกกที่แพ้มาแนวเดียวกันกับวงหนึ่งที่โหดดังแต่โพสต์โจมตีแต่ก่อนหน้านี้ก็มีช็อกมากค่ะจนวันหนึ่งที่ก็มีอีเพื่อนทำงานและก็พิมพ์ซี่ส่งผ่านทางไอจีแล้วก็มีในข้ออะไรด้วยแต่ทั้งที่ตอนนั้นเองก็เปิดคบกับดาราซีรีส์วายคนหนึ่งที่ไปสักพักนะคะแต่พอรู้เมาส์กันไปจนไม่รู้ว่ามาจากว่า CCEE แบบนี้บ่อยมากค่ะแต่งานนี้ก็มีชาวเน็ตแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากอีกทั้งมีกูคนไทยที่กูคนไทยกูก็สืบมาจนรู้แล้วว่าใครเอ่ยก็มีช็อกมากค่ะกูก็ชอบเพลงที่เขาอีกเฮียไปไม่คิดว่าจะเป็นคนแบบนี้ ใบไม่เคยไปช่วยทำ YouTube พี่เชิญและของดังแต่เกี่ยวกับอาหารก่อนมาเป็นนักร้องและบอกเลยว่าทีมว่ายังไงไม่ใช่คนนี้อย่างแน่นอนใบเพิ่มมันใช่ไหมได้ไหมคะและใบก็คงคนไทยด้วยกันถ้าไม่ก็ถ้าเป็นก็จริงๆเราก็คนช็อกมากๆนะคะถ่ายว่าภายนอกก็ไม่มีท่าทีที่จะเป็นแบบนั้นเลยแต่ประวัติเด็ดก็คือเราก็ชอบเพลงเขาด้วยแต่ซ้ำแต่หวังว่าจะไม่ใช่คนที่เราคิดนะคะชอบเพลงเขามากจริงๆและเพิ่มเพื่อนๆก็โดนตอนที่ไปแล้วแต่ก็โดนหลายคนด้วยฮ่าฮ่าเห็นปลุกแล้วก็คนมาแพนิคเลยทีเดียวทั้งหมดแต่ก็คือเพื่อนที่โดนนั้นก็คือ ND ไปหมดฮ่าฮ่าแต่คนที่โดน DN นั้นก็ไปหาซึ่งไม่รู้ว่าจะรู้หรือแต่เพื่อนกูก็เคยโดนมาหนึ่งแล้วคำใบ้มากมายไปในทางที่โจมตีเดียวกันจริงๆและเทอย่างไรต้องมาคอมเมนต์กันระวังกันหน่อยนะจ้า